แล้วเราจ้าพี่น้องเบิ่งเป็นตาแซ่บแห้งค่ะ โอ้ยแม่ปลาค้นเขาตายเอ่ะ โอ้เป็นตาแซ่บแห้ง เสร็จแล้วค่ะ สิพาพี่น้องกินข้าวได้จ้าบานนี้ แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้สดไหมเนาะแม่ปะ ใส่หน่อไม้สด ขาดอย่างเดียวขาดผักขา <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้อง สายไส้เพิ่นฝอยอย่างบูวังหนึ่งหัน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ แฟนคลับ ของสองผมไม่ฟังครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง
เสาแห้ง
มื้อนี้สิมา โซบ่อกุ้งฝอยพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้นี่ย้ายเพิ่นมาลงก่อนครับ ตามจริงนี่กุ้งนี่ น้ำแหน่พี่น้องโดดด้องดงลงเลยยางน้ำฟังนี่จะแลนสวดสวดสวดลงเลยพี่น้อง
อันนี้เป็นบ่อกุ้งฝอยค่ะพี่น้อง
บ่อกุ้งฝอยครับ เราจะกันกักกันบริเวณจักหน่อย
ให้ชมบรรยากาศบ่อกุ้งฝอยที่เป็นบัวแดงค่ะ งามบ่จ้าพี่น้อง บ่อนี้นะคะ มีทั้งกุ้งฝอย มีทั้งบักหอย
เบิ่งพี่น้องภาพเบิ่งบักหอยอยู่มุมนะครับ
เบิ่งลูกบักหอย อันนี้แน่หางกระรอกจ้า คนนี้เอาบักหอยจ้าพี่น้อง ป้าลูกบักหอยหลายแฮง คนค่ะพี่น้อง ว่ามีกระปูน้อยพ่อม นี่ค่ะเพิ่งค่ะพี่น้อง กระปูน้อย นี่เอ้าหลุดแล้ว พอเซเบิ่งกระปูน้อย ยายว่ามื้อเช้านี่ กุ้งเป็นแพอยู่ ป้าดเบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู หลายค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศเช้าเช้า มื้อนี้วันเสาร์ค่ะพี่น้อง ตอนนี้พี่วัดเรากำลังสิแบบขยายพันธุ์บัวแดงนะคะ บัวแดงตอนแรกนี่เฮาว่าสิสิปลูกไว้จักเงาสองเงาบัดที่นี่ อ่าพี่วัดเอาปุ๋ยคอกมาใส่กับตะลอกอะบำรุงดีนะคะก็เลย ขยายเต็มแล้วจ้ะระยะเวลาบ่โดนเลยเนาะพี่วัดเนาะ
บ่โดน
สองเดือนเนาะ
ประมาณสองเดือน
อืม สองเดือน นี่ค่ะเอาบรรยากาศแบบสดชื่นก็สิแยกย้ายกัน
อันนี้ทั้งต้นทั้งหัวแหละพี่น้อง เน็บลง
<laughs> เตรียมวัตถุดิบแล้วค่ะบัดที่นี่ เดี๋ยวเอามาส้นทางพีก่อนให้พี่น้องส้มบรรยากาศ นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศชุ่มฉ่ำ นี่ วัตถุดิบพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มีปูหน้าทั้งยานปูหนิบ มีปูนาจ้า ฝนตกลิ้น ฝนตกลิน ปูสดสดกสิมาหาคุณยาย คุณยายกำลังทำอาหารให้เราอยู่ตอนเช้า คุณยายมีเมนูอะไรคะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม
โอ้ย แกงหน่อไม้ นี่ค่ะพี่น้อง คันอยากกิน
ใส่ข้าวเบียร์ด้วย
โอ้ใส่ข้าวเบียร์ด้วย มาแข้งจากคันใส่ข้าวเบียร์ วัตถุดิบทางนี้ อาหารเช้าวันนี้ก็จะเป็น นี่จ้า เห็ดขม มากแห้ง มากเบิดเฮียนจ้าพี่น้อง เห็ดขม น้ำลายแตกแล้ว นี่วัตถุดิบสดๆนะคะ จากฟาร์มบักหอยจูบค่ะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นบักหอยนา หอยนาลวกจิ้ม แสบแห้งต้องลองด้วยจ้ะ แสบหลายๆพาดเบิ่งหน่อยนี่ บ่หยาบด้วยจ้าพี่น้อง มันเป็นหวานหวาน
แต่แต่ข้นมาก
แม่นบ่ มันเป็นหวานหวาน
แต่ว่าอันนี้หวานหวาน
คุณยายกำลังแกงหน่อไม้ ป้าตำยังตำข้าวเบียร์แล้วบ่
ตำข้าวเบียร์ใส่แล้วยังปักพริก
อืมเหลือบักพริก ขาดย่างไรแม่ป้าวะ
ปลาร้า
ขาดผัก ขาดผักขา
ขาไม่มี
<laughs> ขาดผักขา ขาดผักขา ยายใส่เห็ดขมแล้วค่ะพี่น้อง โซนนี้เป็น โซนทำกับข้าวกินเองค่ะ อยู่แบบบ้านๆ นี่ค่ะพี่น้องนี่แกงเห็ดขม นอกกินบ่หลายดอกจ้าพี่น้อง กินแต่กับแจวกับเห็ด <laughs> นอกนั้นก็เป็นปลาเมนูปลาจ้า
เจ้าว่าเจ้าพระบิดา
<laughs> แจวพามันด่าเด้อพี่น้องเด้อ
แจ่วพระมารดาของอรไทย
<laughs> โฆษณาแย่อ่อนเด้อแจว
แจ่วพระมารดาของอรไทยเด้อพี่น้อง
กินง่ายบ่จ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม
หาได้กินยากดอกจ้า
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา น่ากินบ้านๆ
เดี๋ยวก็ได้ไปเก็บเห็ดหัวหญ้าเห็ดหัวหญ้ากำลังออกค่ะนั่นอยู่หันหลายแห้ง
จักน้อยก็ไล่ตักแตนนั่นก็
สวยจังน้อยมันก็สิเหี่ยว
จักน้อยก็ไปไล่ตักแตนไปจกจิโปม
นี่
ไปเก็บเห็ดหัวหญ้าเด้อ
หน้าตาแม่ครัว
แต่มันเนื้อขั้วดีเด่นเลย
อันหนึงปะอันหนึงเพราะพวกอันหนึงมีแต่เว้าเว้าเฮ็ดหยัง
ดาวก็กัน
ดาวตะกันอะไร
ก็บ่เป็น มีแต่ตะกัดหมู่
เส้นแสบค่ะพี่น้องเส้นแสบ